สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ชุดที่สองนะครับคอกสอง ลูกแม่เบอร์หนึ่งกับบวกยอดประดูคือกันครับคอกสองตัวพี่ คอกนี้ตัวผู้เบิดนะครับ นี่ครับกระดูกใหญ่ๆนะครับ ชุดหนึ่งชุดสองนี่พัฒนา ไปทดสอบกับไก่เชิงนะครับ นี่นะครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ